สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ พบเจอกันวันนี้นะฮะผมมีหอยแครงยักษ์นะครับ หรือว่าหอยแครงจักพรรดิ์นะครับ ชวนนนท์ซดหอยครับวันนี้ ซดเป็นหรือเปล่าเนี่ยหอยเนี่ย
ซดเป็น
โอเค
ยิ่งตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือแบบซดดังด้วย
โชว์สิ
อย่างเงี้ย
เออโชว์ ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาตัวนี้แหละ
เออตัวให้ตัวใหญ่ก่อนเลยอะ
ป๊อด
โอ้โห
นี่มันไซส์อะไรใหญ่มากเลยอะ
เท่ากับปั้นเลยนะ หอยดำ
ตัวนี้อยู่มานาน
<laughs> ใช่ลองดูที่ว่าจะซดหอยเก่งหรอ ฮะ
พี่เกม อันนี้มันหนักเปลือก
น้ำ ตัวใหญ่ก็หนักเปลือกนะครับ
แต่ว่า
แต่ก็เต็มปากเต็มคำอยู่
สวยนะ ผมขอ
ไหนดูเนื้อก่อนดูเนื้อกัน
นี่
อ่ะเทียบกัน
อันนี้ใหญ่กว่า เยอะเลย
อ๋อไม่ได้เหรอ
ผมเด็ดออกไปแล้วดิ
ไม่เป็นไรพันยีผมนะ วันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวครับคุณผู้ชมแซ่บๆตำเองครับผม ไม่รอละ น้ำลายไหลแล้วอะ
ใหญ่มาก กินงั้นมันไม่สะใจหรอกมันต้องอย่างนี้
เลอะ
น้ำจิ้มราดน้ำจิ้มราด
จุ่มมั้ง กึบ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน กินแล้วสำลักไม่ผ่าน
น้ำจิ้มสุดยอดเลย
อย่าโทษน้ำจิ้มสิ โทษในการซดของตัวเองนั่นแหละซดไม่เก่งอ่ะ
โอ้โห หอยหวาน
แต่หอยหวานมากเนื้อแน่นมากคุณผู้ชม
แต่น้ำจิ้มนี่แรงมาก
เฮ้ย เฮ้ยหอยตกบ่อ
มันอยากอาบน้ำจิ้ม เดี๋ยวน้ำตาไหลเลย มันไม่ได้อยากแค่กระดองนะเนื้อมันเยอะดี
ใช่
เคี้ยวนานเลย
หวานมาก เนื้อหวานมาก
ทำเลย โอ้ยพี่เกมตัวนี้ เดี๋ยว นี่ เห็นไหม
มันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
มันเป็นแบบว่ามันเต้งๆอ่ะ เนี่ยคุณยอมเห็นปะ
ดำปีเลย
มัน อุ้มฮะไม่ได้ <laughs> มันงี้แหละ
หอยนนชอบเจอแต่หอยนนเอ้ยหอยนนชอบเจอแต่ตัวดำปีๆอ่ะ
ไม่ใช
ดูหอยพี่
่
คุณผู้ชมตัวใหญ่นน
แล้วจะมาอวดหอยทำไม
นี่ นนดู
โอ้
โอ้โห
นี่ครับผม
มาเด้อคุณผู้ชม หวานโจ้ยๆเลยครับผม
ตัวนี้หวานหวานกวกเลยพี่เกม
เหรอ หอยใหญ่
หอยกบน้ำจิ้มผมเลย <laughs> ตัวนี้หวานมากอ่ะ
อร่อยจริง
เนี่ย สายใหญ่สายใหญ่
เฮ้ยดูนี่โอ้โหสวย
มา ตัวนี้ก็อุ้มเหมือนกัน
นะ
ตัวนี้ก็อุ้มเหมือนกัน
หอยอม
ใช่หอยอุ้มหอยอุ้มหอยอุ้มหอยอวบ
วันนี้นน <coughs> ลวกสุกเกินไปเปล่า
น่าจะสุกเกินไปมันกะเวลายากอะมันตัวใหญ่อะ
เหรอ
ใช่ แต่ก็ยังฉ่ำอยู่นะ
ฉ่ำใช่ไหม ฉ่ำอยู่คุณผู้ชม นี่ เอาแสดงว่าซดไม่ได้สิวันนี้
ไม่ได้ น้ำจิ้มแรงมาก แรงจริง
ตอนยังเด็กยังซดหอยเก่งยิ่งโตมาซดไม่เป็นแล้วคุณผู้ชม
ลืมวิธี เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้มัน โหดลงเยอะเลยเนี่ย
สุกเกินนะดิ
ใช่
อย่างว่าคุณผู้ชมมันตัวมันใหญ่เราก็ไม่รู้กะเวลาไม่ถูกเนาะ
กะยาก
โอ้โห
ไหน
นี่
ปาด
อ่ะดูดิ
เอาผมเล็กกว่า
มัน
ทั้งที่กระดองใหญ่กว่านะ
ก็อย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวหรอกมั้ง
ดู
เอาไอ้ตัวนี้ลงก่อน มันจะสุกก่อน มาครับ
มาเลยคุณผู้ชม แซ่บๆไปกันนะครับผม
ฉ่ำวาวมาก
ถ้าไม่ใช่น้ำตำเอ้ยน้ำจิ้มตำเองนี่คงไม่แซ่บอะเนาะ
แต่ไม่แซ่บก็ผมแสบคอเลยตอนเนี้ย ซดดอกแรกอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ
ไม่มีเน่าวันนี้
มีเน่า
ทุกตัวสด
แต่สุกไปหน่อย
สุกไปหน่อย
นี่
ดีแล้วสุกอ่ะ
โอ้โหพี่เกม
ดิบก็ดิบ
น้ำจิ้มแบบ จี๊ดมาก ตัวเล็กก็หวานไม่แพ้กัน
ยกตัวใหญ่ให้เลย
ตักบึนป่ะ แซ่บมากอ่ะ
จะได้ชำนาญกับการกินหอย ตัวใหญ่นะซดให้คุณผู้ชมดู เริ่มโตแล้วนะกินให้เก่งหอยอ่ะ
เกี่ยวอะไรกัน
อ้าว
คือผมโตแล้วผมต้องกินหอยเก่ง
ต้องหัดกินหอยให้เก่ง
เพราะอะไรนะขอเหตุผลหน่อย
พอโตเริ่มโตแล้ว
แค่นี้
มันต้องพัฒนาการกินขึ้น
เหรอ
ตามวัย
น้ำจิ้มเกิน <coughs> ลงคอ <coughs> ไม่น่าซดแรงเลยอะ
เอาไหมเอาไหม
ฮะแป๊บนึง
สอนยังไงสอนซดยังไงฮะ
ว้าย ดึงแรงไปหน่อย
หูบยังไงหูบไม่ให้มันลงคออ่ะ
เอาลิ้นบัง
เอา เริ่มย่านแล้วคุณผู้ชมเริ่มกลัว ว่าสำลักรอบสอง รอบสาม
น้ำตาไหลเลย
ไม่ผ่านเนาะกินหอยไม่ผ่าน เอาไหม
ไม่ได้ซดใหญ่ๆอย่างนี้นานอ่ะ
เหรอ เจอแต่เด็กๆฮะ
เด็กๆครับนะ เด็กเด็กเจอเด็กน้อยๆ
เหรอ
ตัวเล็ก
หอยแครงอันนี้ตัวน้อยเนาะที่เอามาเนาะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้มันเต็มปากไง
ไม่รู้กะจังหวะไม่ได้ต้องหัดไง
โอ้ย แก้ตัว
แก้ตัวลองดิ
ตัวนี้ต้องมาแล้ว
เออ ยังไม่ดุดัน
ได้อยู่แต่ยังไม่สุด โอ้โห อันนี้ระดับอาจารย์ <laughs> เตียนเลยอ่ะ
เอา
น้ำตาไหลเลยพี่เกม แต่หอยไม่มีเน่าสักตัวเลยนะวันเนี้ย
ใช่
เจอแน่น
หอยหวาน เอาไปย่างถ้าอย่าล้ำ
ๆย่างหอยอะนะ
เออปิ้ง
แล้วจะกะยังไงอะมันไม่เหี่ยวมาเลยเหรอ
เดี๋ยวมันก็อ้าไง
เหรอ
โน่นเอาอันนี้เอาไหม สดๆอ่ะ
โหตัวนี้แหละ
ฮะ ไม่เอาเราสดๆอ่ะ
เอาตัวนี้แหละตัวนี้ก็สดอ่ะ
เนี่ย
<coughs> เอาเลย
โอ้ย ไอ้นนท์กลัวเลือดละ
โอ้โหผมแสบคอ
กลัวสีแดง
โอ้โหคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอพักเบรกให้หายแสบคอกัน ดู นี่แหละ น้ำจิ้มตำใหม่ เมื่อกี้ทำอะไรก่อนจะกิน
หอยบอกเค็มแล้ว
ใช่
หอยหวานมาก
มันดึบๆอ่ะ
ปกติที่เราเอามามันชอบเค็มเนอะ
ตัวใหญ่ๆเงี้ย
ตัวนี้มันไม่หวานนะ
ไม่รู้อ่ะ มันสดแหละ
ตัวสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม
วันนี้ ไม่เจอปูสักตัวเลย
ใช่
ปูที่อยู่ข้างในอ่ะ
คือวันนี้หอยสะอาดมากคือว่าล้างมาดีอ่ะ
เอี่ยมเอี่ยม
หวานหอมกรอบอร่อยมัน
สุดยอดครบเครื่อง
กึบกึบนึบนึบ นี่ตัวสุดท้ายแล้วสิ
ไม่ให้หมดเลยครับ
เฮ้ย สวยเหมือนกัน
ได้
นี่ โชว์หน่อยสิตัวสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวนี่ จุ่มเข้าไป นะครับ หวานฉ่ำ
อื้อหือ
ตัวใหญ่มันดีอย่างเงี้ยมันได้เคี้ยวนานเนื้อมันเยอะ
ลาคุณผู้ชมไปเพียงนี้ก่อนนะครับผม ตอนนี้เขาคง
ผมขอไปกินน้ำก่อน เดี๋ยวหอยอร่อยมากกว่านี้
ครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ แสบเลยอ่ะ